เกิดนะมองไม่เห็นหงเลย สวยไหมคะ ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะดิฉันไปดึงหน้ามาใหม่ค่ะ ดึงกระดึงคักดึงแน่หมอก็ได้ ดึงจะว่าคิ้วง่ายมองเอาโลด คิ้วง่ายคือไม่เอาตีนผมพี่น้อง พิจารณาให้หมอก็ได้ที่ไปสุมมาถิ่มอยู่คลินิกหา ใส่หลักกระเทยไปใส่เบิดมือนี่สู ขอเสียงกระเทยแน่ โอ้อยู่ป่าปนกันบะไดเดือกจักน้อยเถอะเบิ่งไม่สิเดาหน้าห้านแข่งกัน ผลการเสี่ยงทายออกมาแล้วว่าพระโคกินโคกระเทยหัวโปกจะมาแรง ไอ้อย่างหัวนี่โอ้ยจ้างผู้บ่าวบ้านนี่ทวงหนู ยางหลินจะได้แจ้งทวงหนูแม่ชี้หน้าชี้ตาเขาพร้อมกระเทยกระเทยกระเทยพะนะ นะกว่ากอดเมื่อยฉันดอกทวงจะว่าหนูหนาลาเบิดอโลดกระเทยซื่อๆแย่บ่ปากหรอกลากระเทยควายพะนะ นิสัยเสื่อ สิมาหาทวงจอกหลอกแตกแหลกอีหยังสมือนี่เขาเศร้าเอินกระเทยแล้วสันดอกเขาเอินว่าสตรียุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวเขาว่า หรือเรียกง่ายๆสั้นๆว่าหน่วยบริการความสุขฉุกเฉิน ประชากรจะไม่ล้นโลกถ้าหันมาบริโภคกระเทยเขายังว่า บ่เคยได้ยินสิผู้หญิงงอนอย่าไปง้อต่อไปนี้ กระเทยมีให้พึ่งพาได้อาศัย เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงผ่องอำไพ
กระเทยไทยต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
กว่ากอดเอ่ย เสียงผู้ใดละเล่นไม่ฮะนี่
เสียงเจ้านั่นละ
นิสัยเสือ เมื่อกองจี
บ่แม่นเสียงเจ้านั่นละ
เมื่ออยากมีเรื่องจี บอกกี่ข้างกี่หนเวลาหนูออกมาแสดงอย่าเล่นไหม
แต่ยังว่าเสียงเจ้า
เสียงคอยสิเสียงไงปะนั่นนอก
ลองเว้าใหม่เบิ่งดู
ตาไม่ก็ได้ตัวเสียหายเบิดอโลด
กระเทย
หากว่าปากเมื่อเสียงเจ้าของอีหลี กระเทยผีบ้าหลงหอดเสียงเจ้าของ โอ้ยเสียงแอบลาย นัดผู้บ่าวไว้จำได้หนูน่ะเห็นจังที่กับมีผู้บ่าวนำบ้านเขาอยู่นะ รอพ่อแม่อยู่ใส่บูเห็นผู้บ่าวเอียดบลา เห็นบอ ใจ ก็สี่ไปทั่วที่ทั่วแดนสู เป็นอย่างที่มอบฉันให้คนยังไง ว่าแมนกะลีได้นี่ คุณแม่ ขอบคุณค่ะ ผู้ให้หลายพ่อแม่ <laughs> อย่าตกใจนะคะพี่เดือ โอ้ยไปเวียนเทียนท่านมาบ่เนาะ หว่าเพื่อน พี่เดือ
ไปใส่นอผู้สาวบัดนี้เนาะ
เห็นบ่ล่ะ
เห็นผู้สาวผมบ่ครับ โอ้ยไปทางไหนนอผู้สาวบัดนี้เนาะ
หัวก็หายมา
นัดกันมาเวียนเทียนจ้า
กูกระเทยหัวโปกมาแรงอีหลีบ่ได้
ไปทางไหนบ่เห็นฮอดกัน โอ้ยเลาะบ้านซะเนาะบัดนี้เนาะ
ผลกาดเสียงใต้แม่มย่ำอยู่ เอา เมาหัวใจไหนดี
ซะเนาะผู้สาวบัดนี้เนาะมันคิดยากแท้บัดนี้เนาะ
ไปจะได้ค่ะ จ้า สรุปเอาสิมาขอสรุปอีหยังหรอ เอ้ยไอ้นี่แม่ อีหยังมาตื่นค่ะตื่นแน่แต่ห้ากว่าบอดมันนี่
เมื่อคือผีบ้าแท้บาทเนี่ย
ใช่ล่ะ
ผมยังหยองท้องท้องนี่ไหมโอ้ย ใส่ละเจ้าหน้าที่เขาจะใส่ละบาทนี่ครับ เจ้าหน้าที่ครับมาผีบ้าลงเวทีนะครับ
มันมาเมนผีบ้า
ผู้ใดขนาด
ผู้สาวเมื่อตะนี่
เอา มันเมียนยุติเราเนี่ย
นิสัยเสือ
โอ้ย โอ้ยคักกันนะ
มาดูใกล้ๆเร็วๆ
โอ้ยบัดนี้ผู้สาวจะของอีหลีเมียบาทเนี่ย
เด็กจะมาผู้สาวจะของเป็นผีบ้า
ที่รัก
ไม่หาง
เจ้าคือสวยแท้
เมื่อเอาตาไหนเบิ่ง
ไปกระทำทานย่องไปซะละ ที่รัก
จ้า
หมุนให้เบิ่งจากรอบได้เปียง
ว่าจะให้หมุนต่อ
คนผู้ดีผู้งามเนาะ
บอกผู้บ่าวอะไรแง่งขี้จะบาดต
เอาเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง ปาดปาดปาดโถมุนไหม โอ้ที่รักเรามันคือไก่ถือเตี๋ยแท้บ้านเนี่ย
สิมาหาบาดไว้อย่าลงมา
เอามันเปียงอ่ะ
มันบักเกินกัน ปฏิว่าจะได้ผัวผู้น้อย จุดทูบหรือยังคะ
ที่รัก
จ้า
ให้เขาถามเลยเด้อ
ถามมาเลยค่ะ
มันคิวเราห้องคูคือโค้งแท้
ว่าโค้งอยากสิแม่อยู่เท่าหน้าผากคน
จักเหลียวมันโค้งเท่าประสาทเนาะ
เขาเอิ้นว่าคิ้วโก่งคันธนู
แต่ยากเนาะที่รักครับ
จ้า
เจ้าสิไปเตะหวันใส่เนี่ย
จะไปตีบอลจะไหนแฟชั่นก็
บอกหลายมือแล้วจะใช้ถุงเท่าไปดิ
แต่สิไปงามแม่งดา โอ้ย
เฮ้ยเนาะ
ที่รักจ้า
ครับนัดผมมื่อนี้สิพาผมไปหยัง
ที่รักอยากได้อย่างมือนี้ไปเล่นไพ่เดี๋ยวมือนี้นะ
ไม่ได้บอกรักที่รักเลย
เฮ้ยมือนี้เขาความสีเสียตัวแล้วด้วย
สั่งให้
อยากได้อย่างลาบอกค่ะแม่จี
เขาอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่อยากได้รถอยากได้บ้านเสื้อไงได้เด้อ
จ้า จ้า จ้าจ้า กว่าเมื่อเช้าบอกกับพ่อบอกกัน ว่ามีปัญหา
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่า
หอมแก้ม
อีหยังก็
หอมแก้ม
จะบอกหยังบ่เป็นบ่ชัดบ่จันโอ้ยบอกไม่มากันไหน
โอ๊ย
หอมแก
เสียงเจ้าดีมากกัน
ก็เสียงหนูนี่แหละ
มาเสียงไงทีเมีย
กูยี่เสียงไงเอียงเอียงไม่ไงไงนะเนาะ จำไว้เด้อกลับไปบ้านจะไปเฮ็ดเสียงไง
โอ้ย
เอา
หอมแก้ม
โอ้ย
เลี้ยวเข่าเขาตั้งท่าจะนานแล้วนั่นน่ะ
คือเพชรเป็นตะเคียนยาแท้
อ่ะเลี้ยวเข่า
โอ้ยหอมก็หอมเอ้ย
หอมถอก
เออ
เอา
ที่รัก
ไม่เอา
เจ้านับมือเจ้าแห้งกุยไปนะ
กว่าเมื่อคุยแค่ไหนว่าแมงหมาหน่อยตกน้ำเด้ จังล่ะเอาอย่างงี้จะ
เอาจะไหนครับมาเลย
ไอ้โตน่ะไปบอกเลิกกับผู้สาวโตซะ
ให้ผมบอกเลิกเลย
ไปบอกเลิกกับชะนี่แล้วมาคบกับกระเทย
ครับ
มันจังทุ่ม โอเคบอ
โอเคครับ
ไปโอเค
โอเคเลยผมจัดให้
คันโตไปบอกเลิกแล้วเอ๊ะแกที่ตัดสินใจเอาลูกเข้า
เอาอย่างก่อน
เอาลูก
เอาจังไหนนี่ผมก็จะทั้งหลังเราเนี่ย ถ้ามีลูกเจ้าเสียทั้งไหนเอาอะ
เออ
แล้วเจ้ามีลูกอะ
เอามามีหมองออกก็ออกเนี่ยประตูโค้งมา หาหมองออก
ออกไหม
โอเคเนาะ
โอเคครับ
สัญญากันเร็วๆเขา
นั่น
สัญญากัน
เจ้าวางผมหน่อยแมนบอ แมนบอมันอ่อนเนื้อซื้อหนาถ้ามันแข็งนะมันซ้ำเพีย
กว่าปอด
เอาไม่ยังขนาด
นี่เป็นพูดจากควันอันนี้บ่แมนว่าของจากของหน่อย อันนี้เขาสัญญากันอันนี้ก้อยมาเกี่ยวกัน
สัญญากันผมกับพวกหูจักเนาะ
บอกไล่เรียบลงสะดอก โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจ๊จะไปเบิกเงินรอเลยเด้อ
แต่ผม
ตามไปนะ
แน่นอนครับ
โอเคมังเจ้า
โอเคมังเจ้าครับ
จำได้เป็นบัตรทีรัก
จำได้แน่นอนบ๊ายบายครับ
โอ้ยนี่หน่อยกินตามหน่อยได้ละ จะได้กินสักเอาย่างนี่ล่ะย่างนั้นแล้วว่าพระอุจักกัน นี่เอาเมียไม่ย่างนี่ล่ะ
ย่างกับเบิ้งผมว่าให้เรามาหานะ เดี๋ยวก่อนใช่กัน แนวใด น้องบาทดูใส่เนาะบาทเนาะ น้องบาท
ไอเดีย
น้องบาท
ถามว่าโดนว่าไอ
ไอถาบาทก็โดน พอดีเลยบาท ไอมีความในใจสิบอกกับบาท
เรื่องยังไง
ไอว่า ความหักระหว่างเราสองคนให้มันจบลงซ้ำนี้ซะ
อย่างก็ไอเดีย
ความหักระหว่างเราสองคน ให้มันจบลงซ้ำนี้ซะละไอมีคนใหม่แล้วปล่อยเมื่อยซะบาท
ไอเดีย ไอคือบอกแบบนี้ไอ แล้วเวลาที่ผ่านมาที่เราคบกันนั้นหมายความว่าจังไงล่ะ
เวลาที่ผ่านมา เรื่องเล่าดีๆให้เก็บเป็นความทรงจำกับพ่อแล้วไอมีความใหม่แล้วบาทปล่อยเมื่อยใจขอร้องบาท
อย่าทิ้งไปก่อน
น้องบาทดีเกินไปสำหรับไอ
แล้วบาทจะอยู่จังไงล่ะ
บาทปล่อยเมื่อยบาทปล่อยเมื่อย
แล้วบ้านจะไปถามผู้ใดล่ะอาย อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทาง มีแต่ความปวดร้าว
เสียงราชนกศรีโลพันธ์
ค่ำคืนนี้ดาวยังสวยยังส่องแสงประดับฟ้า แต่คืนนี้ใจดวงลากลับอ่อนไหวละเมิดมนจะเอาความเข้มแข็งมาจากไหน มาใช้ในการอดทนเมื่อบางคน เขามาทิ้งไป หากไม่รักไม่ทุ่มเท คงไม่เสียใจอย่างนี้ เกลียดความจริงทุกนาที ที่ชีวิตไม่เลือกใคร ผ่านไปจากคืนนี้ก็อีกเช้า อีกเช้าที่ไร้ความหมายถูกขังไว้ ในโลกที่ว่างเปล่า ถ้าจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวังหลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าวดาวนั้นเป็นเหมือนคนบางไหม เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขาช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาวฉันต้องทำยังไง หนักแค่ไหนใจก็รู้ ที่แบกรับไว้อย่างนี้ ทำไมใจ ไร้สติ ยังคิดถึงคนใจร้ายให้เจ้าฝากคำถามไว้กับดาวพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เหนื่อยเกินไปอยากลืมทุกเรื่องราว อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าวดาวนั้นเป็นเหมือนคนบางไหม เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขาช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาวฉันต้องทำยังไง
จังไหนเขา ยอมชิวมันมา จังไหนเขาตีได้
ทำไม
เป็นคนเต้นหน้าเวทีไหม เขาคิ้วไงเขาเลยจะมาตี
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทาง มีแต่ความปวดร้าว ดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขาช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาว ฉันต้องทำยังไง
จัดฟันแหละ จัดฟันแหละ